ท่านผู้ชม สาวลาวปากดีปากแจ๋ว สับขาหลอกจริงๆ เห็นไหมท่านผู้ชม ผมบอกแล้ว แกแค่ต้องการกระแสให้มันลดลง และแกก็อยู่ต่อ และแกก็ออกมาแถไปวันๆ อย่างนี้แหละครับ ล่าสุดนี้แกออกมาขอโทษ ขอโทษแต่โดยเฉพาะคนไทย เจาะจงถึงคนไทย ถ้าขอโทษแบบนี้ตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วครับ อันนี้สับขาหลอก โอ้โห ตบหน้ายูทูบเบอร์หลายคนเลย ยูทูบเบอร์แต่ละคนบอกว่ากลับบ้าน กลับบ้านแล้ว เห็นคลิปร้องไห้ ล่าสุดนี้ยังไม่ได้กลับครับ ผมว่าแล้ว ถ้าแกกลับต้องเห็นคลิปที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ อันนี้แค่คลิปร้องไห้ คลิปร้องไห้ในคลิปนั้นก็ไม่ใช่เสียงผู้หญิงด้วย เป็นเสียงผู้ชาย ล่าสุดนี้ไม่ได้กลับครับ อยู่กรุงเทพนี่แหละครับ แกก็คงลำบากนั่นแหละ ออกมาขอโทษล่าสุด เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูเป็นยังไง แกขอโทษถึงคนไทยทุกคนที่ทำตัวไม่ดีก่อนหน้านี้ คนเรามันก็ผิดได้ แกพูด ขนาดแกขอโทษนะ แกยังเข้าข้างตัวเองอยู่ว่าคนเรามันผิดได้ ปกติคำนี้ คนที่เขาจะให้อภัย เขาเป็นคนพูด อันนี้แกพูดเองครับ ขอโทษ แล้วก็พูดว่าคนเรามันผิดกันได้ คนเรานั้นผิดกันได้ แต่อันผิด เขาก็ขอโทษตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มต้น เขาไม่แถอย่างนี้หรอกครับ ถ้าคนเขาจริงใจจะขอโทษนะ อันนี้น้องแถไป แถไปวันๆ ครับ ไม่มีวันจะยอมรับตัวเองว่าตัวเองผิด ถ้าไม่ถึงจุดนี้ที่ตัวเองไปไหนที่คนเจอจำหน้าค่าตาได้ คนอื่นเขาก็ด่า แกรู้ไงว่าไปไหนลำบากแน่ๆ แกก็เลยออกมาขอโทษ ถ้าไม่ถึงจุดนี้แกก็คงไม่ขอโทษหรอกครับ เพราะแกรู้ไง บางคนประกาศตามล่าตัวเนี่ยนะ ตามล่าตัวน้องคนนี้ เพราะว่าแกไม่มีใบอนุญาตทำงาน แกมีแค่พาสปอร์ตท่องเที่ยว นั่นแหละครับ ขนาดมีแค่พาสปอร์ตท่องเที่ยวยังปากดีขนาดนี้ เหมือนพี่น้องไทยคอมเมนต์เป๊ะเลย บอกว่าขนาดมีแค่พาสปอร์ตยังปากดีขนาดนี้ ถ้ามีใบอนุญาตทำงานจะขนาดไหนล่ะ อันนี้กะล่อนปิ้นป้อนครับ สับขาหลอกทุกคนเลย ได้ใจจริงๆท่านผู้ชม บางคนก็เชื่อว่าน้องแกกลับบ้าน ผมบอกแล้วอย่าเพิ่งเชื่อครับ 50-50 เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปดูเป็นยังไงครับ คลิปที่แกขอโทษ ผมไปดูนะ เห็นคลิปแกนั้นไปลั้นหลาสบายๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ ไม่ได้กลับครับ เห็นไหมท่านผู้ชม สับขาหลอก สับขาหลอกยูทูบเบอร์หลายๆคน ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็เชื่อว่ากลับบ้าน กลับบ้าน ผมว่าอะไรอย่าเพิ่ง เพราะว่าเคสก่อนหน้านี้ก็อย่างนี้นะครับ โกหกอย่างนี้แหละ โกหกว่าตัวเองกลับบ้าน สุดท้ายแล้วไม่ได้กลับ อันนี้ผมไม่ใช่ว่าจะมาต่อว่าน้องเขานะ ผมยังให้กลับจริงๆ ในนามคนลาวคนหนึ่ง ผมยังให้กลับ ให้กลับไปทำอะไรก็แล้วแต่ กลับไปเถอะ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องชาวไทยโกรธเกลียดทั้งประเทศแล้ว จริงๆท่านผู้ชม ผมกล้าพูดเต็มปากได้เลยว่าพี่น้องชาวไทยโกรธเกลียด อันนี้ขอโทษนี่ไม่รู้พี่น้องไทยจะให้อภัยไหม ผมว่าพี่น้องไทยเขาคงจะพูดนั่นแหละว่ากองไว้ตรงนั้นแหละ แต่เอาไปทิ้งขยะให้ มันสายเกินไปที่จะขอโทษแล้ว เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายจากคุณหรอก ถ้าคุณขอโทษแล้วคุณก็ไม่ต้องแถไปวันๆ เหมือนก่อนหน้านี้ มันก็จบตั้งนานแล้ว ถ้าคุณยกมือไหว้ตั้งแต่วันที่มันเกิดเรื่อง มันก็ไม่ถึงจุดนี้หรอกครับ อันนี้อะไร ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าขอโทษ ยกมือก็ไม่มี พูดปากเปล่าขอโทษ เหมือนตัวเองว่าคิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าตัวเองเจ๋ง ขอโทษแค่นี้ก็คงจบแล้วมั้ง ในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปมันเลวร้ายแค่ไหน บูลลี่พี่น้องไทย บูลลี่ชาวไทย บูลลี่ค่าแรง ค่าแรง 400 ไม่พอกินไม่พอใช้ จะซื้อยาตุยก็ไม่พอ พูดได้ไง ผมว่าถึงจุดนี้แกคงรู้ตัวเองนั่นแหละว่าอยู่ลำบาก จะไปสมัครงานที่อื่น ใครกันล่ะจะกล้ารับ เพราะเขาจำหน้าค่าตาน้องแกได้ไง เพราะเป็นกระแสอยู่ช่วงนี้ อีกอย่างคนรังเกียจเยอะ ก็ไม่รู้ว่าจะเดินตื้มวันไหน น้องก็แกก็คงรู้ตัวแหละ ก็เลยออกมาขอโทษ อันนี้ขอโทษเจาะจงถึงพี่น้องไทย ก็ดีครับ เพราะว่าเหตุมันเกิดอยู่บ้านเมืองพี่น้องไทย ต้องขอโทษพี่น้องไทย ไม่ต้องขอโทษคนลาวหรอกครับ คนลาวไม่ได้ผิดอะไร คนลาวไม่ต้องการคำขอโทษจากน้องเขาหรอก ต้องการคำขอโทษนั่นก็คือพี่น้องไทยตั้งแต่วันแรก แต่ว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้วครับ พี่น้องไทยก็คงไม่ให้อภัยหรอก ในความคิดผมนะ ผมไม่รู้แล้วพี่น้องไทยจะให้อภัยหรือเปล่า ผมว่าคนพี่น้องไทยก็คงส่ายหัวแหละ ไม่ละ กูไม่เอากับมึงละ เพราะมึงตอแหลมากเกินไป <laughs> แล้วท่านผู้ชม ผมจะเอาคลิปไปดูเป็นยังไงครับ
ທີ່ມັນເກີດດຣາມ່າຂຶ້ນ ທີ່ຂ້ອຍໄປເວົ້າຫັ້ນເວົ້ານີ້ ເຮັດໃຫ້ຊຸເຈົ້າຕ້ອງດ່າຂ້ອຍ ຂ້ອຍຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້ ຂໍໂທດແຕ່ສະເພາະຄົນໄທເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ທີ່ຂ້ອຍໄປຢູ່ບ້ານຊຸເຈົ້າແລ້ວເຮັດໂຕບໍ່ດີ ເຮັດໂຕບໍ່ໜ້າຮັກ ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍຜິດໄປແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ຄົນເຮົາກໍຜິດພາດກັນໄດ້ແຫຼະ ການເວົ້າການจาก็ເວົ້າຜິດມັນກໍຜິດ ຖ້າເວົ້າຖືກມັນກໍຖືກ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຂໍໂທດຫຼາຍໆ. ຕໍ່ໄປນີ້ຂ້ອຍກໍເປັນບົດຮຽນທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ ເກີດດຣາມ່າຂຶ້ນ ເກີດເລື່ອງພິກຜັນໃນຊີວິດຂ້ອຍ ໜ້າມືເປັນຫຼັງມື ກໍເຫັນຫຼາຍໆຢ່າງ.
เห็นไหมท่านผู้ชม ไม่มีใครให้อภัยหรอกครับ บางคนก็คิดว่าจะขอโทษไปทำไม มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก มันสายเกินไปแล้ว ก็จริงครับ ใครแล้วจะให้อภัย มันถึงจุดนี้แล้ว จุดที่เขาเกลียดคนทั้งประเทศ คุณบอกว่าขนาดขอโทษยังเข้าข้างตัวเองด้วย ว่าคนอื่น เอ้ย คนเรามันก็มีผิดพลาดกันบ้าง ใครก็มีโอกาสผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ แต่เขายอมรับความจริงนะ แต่เขาก็ขอโทษตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็จบ ถามว่าชีวิตนี้ไม่มีใครไม่ผิดพลาด ไม่มีหรอกครับ ทุกคนมีหมดนั่นแหละข้อผิดพลาด แต่จะมากจะน้อย แต่จะรู้ตัวไหมว่าตัวเองผิด อันนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งสำคัญที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา ถ้าเรารู้ทัน รู้ตั้งแต่แรก ขอโทษตั้งแต่แรก มันก็จบ อันนี้ตัวเองแถครับ จะเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นที่ผ่านมา ขนาดขอโทษตอนนี้ คลิปเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไป ยังเข้าข้างตัวเองอยู่ เห็นไหมเมื่อกี้นี่ คนเรามันมีผิดพลาดกันบ้าง งู้นอย่างนี้ ยังเข้าข้างตัวเองอยู่ ไม่มีวันหรอกครับ เขายิ่งเกลียดคุณ ไม่มีใครให้อภัยหรอก สำหรับความคิดผมนะ ผมว่าผมไม่มีใครให้อภัยหรอก ไม่รู้แหละ พี่น้องไทยอาจจะให้อภัยก็ได้ แต่ผมตัดสินไปแล้วว่า พี่น้องไทยก็คงความรู้สึกก็คล้ายๆผมแหละ ก็คงโกรธเกลียด ไม่มีใครให้อภัยหรอกครับ แล้วเมื่อคุณ โอ้โห จะพูดยังไง หยาบคายเกิน <laughs> เมื่อคุณหลอกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หลอกว่ากลับบ้าน คนอื่นก็เชื่อ บางคนก็เชื่อนะ แต่พี่น้องไทยบางคนก็ไม่เชื่อนะ พี่น้องคนไทยบางคนนี่ก็ โอ้โห ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆนะ ผมเห็นคอมเมนต์แต่ละคนนะ ผมว่า 70-80% ไม่ค่อยเชื่อครับ แต่ว่า 20% ก็มีคนเชื่อ ก็เข้าใจอยู่ครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์เป็นคนการันตีเองว่ากลับบ้านจริงๆ ก็ไม่แปลกครับ อย่างนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่ากลับบ้านจริงๆ ที่คลิปร้องไห้ก่อนหน้านี้ที่ยูทูบเบอร์เป็นคนเอาไปลงนั่นแหละ แชร์กันว่อนในโลกโซเชียลแหละ ไม่จริงครับ แค่หลอกให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองกลับบ้าน อยากให้กระแสมันลด แล้วมันจะลดได้ยังไง ในเมื่อคุณยังเคลื่อนไหวขนาดนี้ สมองคิดได้แค่นี้ คิดว่าคนอื่นเขาจะเชื่อคุณง่ายๆเหรอ คิดว่าตัวเองฉลาดนักหรือไงว่าคนอื่นเขาจะเชื่อคุณในสิ่งที่คุณทำลงไป โอ้โห แม่คุณเอ้ย รู้จักพี่น้องไทยน้อยเกินไปซะแล้ว คิดว่าพี่น้องไทยจะเชื่อคุณง่ายๆเหรอ ใช้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ ถามมีคนเชื่อ มีครับ แต่ไม่เยอะหรอกครับ แต่ยูทูบเบอร์ไปตีข่าวว่ากลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว ผมว่าแล้ว 50-50 ครับ อย่าเพิ่งเชื่อ คนพันนี้ มันต้องใช้เวลาพิสูจน์ สุดท้ายยังไงล่ะ สับขาหลอก ตอแหลเหมือนคนก่อนหน้านี้จริงๆ ไม่ได้กลับครับ หลอกทุกคนหมด ยิ่งทำให้เขาเกลียดไปกันใหญ่ จะขอโทษ ก็ขอโทษไม่เต็มที่ อันนี้แหละ ล่าสุดนี่แหละที่ผมเอาคลิปให้ดูเมื่อกี้แหละ ขอโทษ แต่ว่ายกมือไหว้ แต่ไม่รู้ว่าพี่น้องไทยจะให้อภัยไหม ผมคิดนะ พี่น้องไทยก็คงว่า โยนทิ้งถังขยะ หรือว่ากองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่เอาละ ไม่ต้องเอามา พี่น้องไทยก็คงจะคิดอย่างนี้แหละ ผมแค่ตัดสินนะพี่น้องไทยนะ แต่ไม่รู้ว่าพี่น้องไทยจะคิดเหมือนผมไหม แต่ผมความรู้สึกผมก็ไม่แตกต่างจากพี่น้องไทยหรอก ผมนี่ถ้าผมเป็นคนไทยนะ ไม่เอาครับ เอาทิ้งเลย หรือว่ากองไว้ตรงนั้นแหละ แล้วผมจะให้ตัวอะไรไปกินก็แล้วกัน ผมไม่เอาครับ ไม่รับคำขอโทษ สำหรับส่วนตัวผมนะ <laughs> เอาละท่านผู้ชม ผมจะขอกล่าวคำว่าสบายดีกัน สบายดี สวัสดี
เจ้าอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่โตอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืม อ้ายยังคงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เจ้าอยู่ทุกวัน อ้ายบ่ได้หวังให้เจ้านั้นกลับมา แค่อยากให้ฮู้ว่าอ้ายยังคิดถึง